สลบลงในที่สุดร้อนถึงพระอินทร์อีกหลวงพ่อพระครู
ครับร้อนถึงพระอินทร์อีก
พระอินทร์เล็งเล็งเพ่งเล็งลงมาอ้าวกษัตรีกษัตราสลบลงหมดถ้าเราไม่เข้าไปช่วยคงจะตายกันหมด
ตายกันหมดทั้ง 60,000
จึงดลบันดาลฝนบกกรพัดได้ตกลงมาต้องพระกายกษัตริย์ทั้งหก
ครับ
พร้อมทั้งเสนาอามาตย์ข้าราชบริพาร
ก็ฟื้นคืนมา
ทั้งหมดก็ฟื้นขึ้นมา
ครับ
ก็กล่าวขอขมาลาโทษซึ่งกันและกัน
ครับ
ให้พระเวสสันดรพระนางมัทรีกันหาชาลีศึกออกจากการเป็นดาบส
อย่างนั้น
ในที่สุดสองพระเวสสันดรกันหาชาลีพร้อมทั้งมัทรีเอื้อนอึดอัดอยู่นิดหน่อย
ครับ
เล่นแง่นิดหน่อยว่างั้นเถอะ
อย่างนั้น
ในที่สุดก็ศึกตามความปรารถนาของพ่อของแม่ของข้าราชบริพาร
อย่างนั้น
สหโยธาทัพก็จัดอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะกลับคืนสู่พระนคร
ครับ ครับ
พระครู
ครับ
ตอนนี้ถ้าเล่าไปก็เหนื่อย
ครับ
เอาเนื้อในกัน12กลับ ก็กลับเมืองมาว่าให้โยมได้ฟังนะ
กัน 12
พ่อครูแม่ครูก็จะได้ช่วยด้วย
ครับ
ไปแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อย สรุปเป็นบทกลอนบทแหล่ประจำกันไป
ครับ ครับ
โยมว่าไปไม่ใช่โยมว่าไปที่พระครูว่าไป
ว่าไงล่ะ ในคาครั้งนั้นละเทวาละพันฟ้าอนานึกเวทนาหกนากันสัตว์เอ๋ยนะมาโศกนะสลดนะกันปายะหมดเลยนะทะลาวานิ่งเฉยนะจะมิ ได้การนะก็จึงนะบันดาลฝนนะโบกกลพัดนะให้ตกกลางวัดนะในคาข้างนั้นฝนตกนะพระพรหมนะหก วลาชานนะเสนา ทหารนะก็ฟื้นคืนมานะจึงยกพระยาพลนะพระหนกลับเมืองนะประชาชนนะไม่เครื่องเวสสันดรแล้วนะนะกำทม สำคัญนะเอายังพาลาเวสสันดรก็มานะของเมืองอีกที
ของเมืองนะอีกที สลบมาเป็นการแน่สลบลงมาประแนมให้จำกันในนานครนั้นนะเป็นการแน่สุดท้ายก่อนจบลาจากโยมญาตินะทั้งหลายในแจ้งความที่ไม่แก่เป็นนะ ไปสีหนึ่งประจำการนะว่าแกนะเป็นการว่าการนางว่าทศในสัมพรนี่งามมังอ่อนนะเป็นหนักหนานึกนะเป็นหนักหนาการทศ สะพดสัมพรนังเป็นดังนายได้ว่าแกนาเป็นองค์นะอินนามารา งฉันแดดนะพายพาน ลงมา งอลงมานี่ไรสัตว์พรเอือนะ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  อิงอิดในสันรานะกับการดาแม่พุทธในสันเดอายุนาวันนอ สุขอนุพลังนินาประสิทธิ์ตังนิทั่วอินทรีย์นังพระมาในก็รับมังสายแก่สีมัง พระพรนี้ สิบนาประการ นั้นเสร็จนาแล้วท้าวว่าวัดในชรินนังก็พายพินนิกลับนาวิมานว่ากลับ วิมาน ผุดในสันเด ก็แสนสมารานั้นอยู่กับผู้บานเจ้ากรุงสนชัยว่าแกเป็นการอวด นี่ว่าแก เป็นการนาหิมแม่มาผ่านดัวพิษในสันดานแลดูวิไลยพระเวสสันดรนะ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  นะเจ้ากรุง ไกลเทินตรงอะไรในยัญญาราวัน ยังมีพรามเอ่ยคือ นาทั้งแปด นายนะเข้ามาถวาย บังคมมาครันทูลขอนะเจเวก กุญชรชาญท้าวเธอนั้นนะไม่ได้ อะไรก็เธอล่อลางโอ้ โอ้ยนะว่าเธอล่อลางน้ำที่โนทกมาอุทิศนะตก แก่พรามไปนะเพราะจิตหวังนี้ตั้ง ไทยนะเพื่อให้หวังในพระโพธิญาณว่าแกเป็นการอว นี่ว่าทานนั้นการต้องจองอละลัน จากสถานเวสสัน ตันโนโทนาสงสารในแต่ยาวว่ามานก็ละมังมิงมัตตีดีราชทางอาบุตรหนึ่ง ทั้งสองราคืนแก้วนากันหาม และชาลีรวมฉันเด็ดนารวมรถ ก็จรละลีต่อมาก็นะก็มีพวกพรามมาพระครูปุญญาตุสิมานังเฉยเมยนักฉลายไม่เกินจะรับเลยนะเอาต่อสักหน่อยพอตอนนี้เมื่ออีลาจะขออำลา ญาติโยมไป
กันต่อยังไรนะกันเล่านะคุณพ่อจ๋านะนี่ไม่ได้เอาเนื้อมาฉันทำนะยังไรสงสัยนะต้องโดนนะกันเอา และตีเข้ากันนะที่ตีวานานะประเวทยังไงนะมาพบกับเมืองเจตนะตลาดทูลถามกันว่าไปทางไหนนะเอาเมืองเจตนะตลาดนั้นนะก็นำทางไปนะเอาสั่งให้นายเกตบุตรพระโวดานนะวันแดนดง
นะเอาแก่เป็นการ นำผ่านชัวชก ว่าเท่ามาทะเลทกนักใจอาทานเนเจ้าใจอาทานเนกำเพราะเนตันติดนะตะแกแกงเกินตังอก ตังงานนายแสนใครสารในคุณนายขอทานจนได้เมียสาว ตั้งมารวยแร่นะก็หาย แก่นักที่มิทันนานก็มีวิชาทางวิคาจารย์ประสมไพศาลก็ไว้ทุกทีว่าแกเป็นการโอ้ กันไว้จน ละพนชัวชกนันนาดน พนารีในเจ็ดในตาบุตร บอกวิธีนะที่หนทางที่นี่ที่ขันลายในนาก็จับจางอักฟางกายยอกนักว่าตามมาละมอกแงผมแม็กไม้นะเท่านะไม่เจอนะรีบเดินไป มาลวงกันลายในแม่เมื่อวานนะว่าแกเป็นการหัวกุ้งเอ่ย ว่าแกเป็นการ แม่มหาพอในโชคชกดานดนนะถึงสิทธาในกองก่อสมมตินิยต ที่กางกว่าสนทนามึงวันแนวพนมมันทาชีตรองเขานะก็วองกดนะยังมานพดนี่พระอาสม ที่เท้าเธอก็ละกันจงจงกลมมันนายอาสม หิมมาวานนวะแกเป็นการเอ่ย นี่กันนะกุมารชัวชก คลานนาเรียมเข้าไป ประนมมังกรนะก็วนไหวในก็องค์จอมไตรพระเวสสันดรนะทูลยกยองนครราชในชมบทนัดในทั้งสองสุด ว่าสายในสมร พระพงษ์โหธิสัตว์ ไม่ตัดนั้นร้อนไม่ย่อหย่อน ในฐานบารมีกว่าเธอหล่อหลังงัดน้ำมาอุทกงัก ทิศตกให้แก่พรามชี เพราะจิตตั้งนะตั้งอังอาฤดีหนึ่งจังเอา สีรำโพงอธิยานเท่าพาไปเอ่ย สองบังอ่อน ตามตีตอนไปจากสถานบุกป่าพอง ป่าพองคนดองกันดานนี่แสนสงสารนี่ต่อซองหรือไทยว่าแกเป็นกันนังว่ากันแน่ว่ามัดสีเทิงจงเอาละลี ออกเดินไพร ในแสวงหา คน ละไม นางมีให้ชลีขาดแคลนมาปรนนิบาตรวมพระพัดในสันดากับสองลูกยาแน่ว่าแจ่มจันทร์ จะหาน้ำใจกึ่งนาที่ไหนนั้นนะให้พระมันเหมือนแม่มัดสีงากะเธอมีกรรมใน จำนาวิบัตินามาพบสามสัตว์ ในแหละเสือสางนางนุดนองงอว่าขอคนทางแทบในเจ้าวายวางว่าวายนาประชนนะไอ้กลัวอีความกลัวเอ่ยนะ เงยนะวันด้วยความกลัวเมื่อมากนักหนาในแถมมาชีวามีจะมีป่อนหนักคอยเย็นในยำให้ทรงอริยนนะจึงได้หลีกพ้น หนทางจร ไม่น่าประสบมาว่าพบบังอังอ่อนในนาไม่งามงอน แทบมรณะวังแกเป็นการนัก จัก กำบับมาประดิษฐ์นะประดับนะความนานางังว่าแกเป็นองค์เอ้ย นี่องค์อมมารินนะลงจากตม ไล่จรแปลงเป็นนาพรามเผานะว่าเก่าใน ชันรา เขานาไปห้ามพระเวสสันดรทูลขอมัตรีเออ เอ้ยนะ นี่แม่สีสมานถึงเท้าเพื่องอ่อนนะยอมมามันนวย ครั้นขอได้นะไม่รอช้าในฝัก สุดา เขาไว้ด้วยนุชนาอนงเธอส่งอำนวยนางเธออ้อไว้เพื่อสารทุกการนะครั้นแล้วเท้าว่าองค์อมริน เธอพายพินนะกลับณวิมานนะพระมัทสี แสนสมรานอยู่กับมาผู้บ้านเวสสันดรว่าแกเป็นการ ว่าแกเป็นการแน่มหาราชดูงามไม่สงอาจในและบวร ตอนเผาพระ ซองบังอ่อนเข้าสู่นคร กรุงพาราว่าแกเป็นเจ้าประกงสนชัย ท้าวเธอได้ชาลีนากันหาในชาลีกันหานักทาสมมาโพธในพระนัดดารางวันเงินตรากในแก่พรามพลัน ทรงอำนวยโอย เป็นทรง ว่าทรงอำนวยหนึ่งและอวยอดในก็ทรงสมมาโพธิในพระลานกวานในพระลานกวานในเสด็จนาวิบัติในกษัตริย์คลาใคร ทั้งนายไพรพิไรอาวรณ์ว่าแกเป็นการเหนื่อย เป็นการ นครการในแกยกพลพลัน สู่กรุงไกร พิรัฐานักอาทาวรขัวนนครในท่านี้ ว่าช้างเผือกนักอกโบสถในก็ปรากฏ ว่าคืนท่านี้นะก็ทั้งพายฟ้าแม่ให้ชาชีในก็ดด สันดีนะถวายนะพระพรนะสองแสนสอง โอ้ยนะก็สองแสนสอง สาแนตุการนะพระโพธิญาณของพระเวสสันดรนักทูลยอยก ทูลยกยอดนะพระโพธิสัตว์นะก็ทั่วนครนะกษัตริย์ประชาชนจร สวัสดี ดี เอ่ยน้ำ ยกพลกลับสู่กรุงนคร เขาบอกว่าเมื่อพระเวสสันดรทรงถึงเมืองและเดือดร้อนถึงพระอินทร์นี่หลวงพ่อพระครู
ครับ
เดือดร้อนว่ามีคนมาขอทรัพย์สมบัติพระเวสสันดรจะเอาที่ไหนให้
ครับ
ก็เลยทรงบันดาลให้ฝนเพชรฝนเพชรฝนเพชร ฝนเพชรฝนเงินฝนทองตกลงมากลางนคร
แก้ว แก้วมรกต
ตกมาอย่างมากมายก่ายกอง
ครับ อย่างนั้น
ประชาชนเกิดความอยู่ดีมั่นคงถาวรผาสุก
ครับ
เมื่อกษัตริย์กลับคืนสู่นคร
งาน
ตอนนั้นเขาบอกว่าพระเจ้ากรุงสนชัยเนี่ยมีความชราภาพมากแล้วอายุได้กี่ปี
130 ปี
130 ปีก็ที่วงคตลงในที่สุดพระเวสสันดรพระนางมัทรีก็รับหน้าที่บริการบ้านหาบริหารบ้านเมืองสืบต่อไป เวสสันดรมัทรีมีอายุได้
120 ปี
120 ปี ก็ ถึงแก่ชราภาพก็ทิวงคตลงสวรรคตลงก็อยู่ที่หน้าที่ของกัณหาและก็ชาลี
ครับ
ที่จะต้องบริหารกิจการบ้านเมืองกันต่อไป
อย่างนั้น
พระพุทธเจ้าทรงบรรหารวหารเรื่องราวของพระเวสสันดรเล่าเรื่องราวทั้งหมดพระภิกษุ20,000 องค์ได้ทรงทราบ
ครับ
ภิกษุ20,000 องค์พร้อมกับพระเจ้าสุโธทนะได้ฟังแล้วก็ปลาบปลื้มปีติยินดี
ครับ
พระ เจ้าสุโธทนะ
ครับ
ก้มกราบลูกในฐานะที่ได้รู้เรื่องราวทั้งหมดถึงความสำคัญของลูกว่าลูกของตัวเองนั้นเป็นผู้วิเศษ
ครับ
ในที่สุดแล้วพระองค์ก็ทรงยกเรื่องราวทั้งหมด ในอดีตถึงปัจจุบัน
ครับ
ว่าอดีตที่ผ่านมาบุคคลที่เคยเกิด ขึ้นพร้อมกับพระองค์ในสมัยที่พระองค์เกิดขึ้นพระเวสสันดรนั้น
ครับ
มาเกิดขึ้นทันกับพระองค์ก็มีหลายหลายคนเช่นชูชกมาเกิดเป็น
ชูชก เทวทัต
พระเทวทัต
ครับ
นางอมิตดามาเกิดเป็น
นางกินจมาวิกา
ชาลีมาเกิดเป็น
กันหา
ฮะ
ชาลี
ชาลีมาเกิดเป็นใคร
ชาลีมาเกิดเป็นใครอ่ะ
เกิดเป็นใคร
นะ
เกิดเป็นใคร
เกิดเป็นใคร
อ้าว
เออ
เกิดเป็นใคร
เกิดเป็นใคร
ชาลีมาเกิดเป็นราหุล้
โอ
เพราะมาเกิดเป็นกัณหาได้ไงปัญหาน้องชาลีกัณหาเกิดเป็นใคร
เพราะกันหาเกิดมาเป็นนางบุญมนา
นางบนวันนา
ครับ
นี่คือโดยคร่าวๆเพราะพระเวสสันดรมาเกิดเป็นใคร
ครับพระเวสสันดรก็เกิดมาเป็น เจ้าชายสิทธัตถะ
พระนางมัทรีเกิดเป็นใคร
พระนางมัทรีก็เกิดมาเป็นนางพิมพา
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดย่นย่อพอได้ใจความว่าบุญมีจริงบาปมีจริงชาติหน้ามีจริงชาตินี้มีจริง
ครับ ครับ อย่างนั้น
ฉะนั้นอานิสงส์ในคัมภีร์ของพระเวสสันดรนั้นก็บอกว่าตอนที่พระมาลัยขึ้นไปเฝ้า
ครับ
พระจุลามณี
ครับ
รู้เรื่องราวทั้งหมดสั่งให้ว่าบุคคลใดที่จะ มีความปรารถนาจะเกิดทันพระศรีอริยเมตไตรศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร
อย่างนั้น
จงกลับมาสู่เมืองมนุษย์เนี่ยขอให้บริจาคทำบุญสุนทรทานกันมากมายที่สำคัญที่สุดคือให้ตั้งใจฟังมหาชาติคือเวสสันดรชาดกให้ครบจบ13
ครับ
กัน
ครับ
1,000 พระคาถาบุคคลผู้นั้นถ้าปรารถนาสิ่งใดก็ได้สิ่งนั้นแม้แต่ทันสำคัญที่สุดคือจะเกิดทันศาสนาของพระศรีอริยเมตไตร
ครับ
ดังที่เราทั้งสองรูปได้สาธกสาธยาย
ครับ
พอได้สมควรแก่เวลา
อย่างนั้น
หลวงพ่อพระครู
ครับ
เขาบอกว่าคนโบราณเขาบอกว่าไปต้องลามาต้องไหว้
ไปต้องลามาต้องไหว้
พระครูลาโยมหน่อยฮะ
ลาหน่อยหนึ่ง
หน่อยหนึ่ง
ลายังไงล่ะ
เอาก่อนจะไปลบด้วย
โยมฟังนะ
ลาโยมหน่อย่
นี เวลานะก็นานเนิ่นนะพอจะ ประเมินนะ10เท่าไหร่
ไม่รู้
10 กี่โมง
16:37 นาที
16:37 นาทีนะสองลูกนะขอลาขึ้นนะรถนะกลับยังบ้านนะฉันขอนะโยมหญิงโยมชายนะจงตั้งใจ รับเอาพรจากสองลูกนะเสียก่อนนะ นะคุณโยมจ๋านะอายุแท้แท้นะฉันให้ แค่ร้อยนะจะมากนะจะน้อยก็อย่าได้ตามมาฟนันนะวันนะนะชวีนะให้มีสีสันนะผุดพองผิวพรรณนะเหมือนเงินยวงนะวัตวันนะสุขะนะให้โยมสุขีนะเอาสุขนะทวีนะยันได้ลอยล่วงนะให้สุขนั้นเด่นนะความสิ่งนะทั้งปวงนะให้สุขนะลุล่วงนะคลายเดือดร้อนนะให้สุขยามนั่งนะเดินยืนนอนนะให้สุขนะท้าวรก็ไปทุกทุก ที่ว่านะให้สุขแท้ นะอย่าแพ้ทุกข์ เจริญสุขนะตลอดนะวันสานึกให้สุขนะฉันแลจนกายแก่ลงไปชรานะสุข โมทนาสาธุนะโยมนะ ขอให้รวยเป็นร้อยร้อยล้านนะโยมนะแต่อยากได้หลายหลายล้านก็หลายหลายร้อยนะโยม
โยมมาเทศกันโยมเทศกันสองรูปนะโยม
ไหนแล้ว
ทุกวัด ท่านนา
อายุ วันนะนะสุขะนะพละนะของโยมนั้นนะเอายังนะให้มันนะกันทุกคนนะจะทำหรืออะไรนะก็ขอให้ได้แต่ของดีๆนะให้เป็นละเศรษฐีนะกันนะทุกคนนะจะทำไรนะหรือไถนาย่านุนีนะ
กลั วจะไม่มา เอาไว้ตรงนี้เผื่อมีมาอีก
คุณโยมเอ๋ยนะให้โยมสุขแท้นั่นนะอย่าแพ้ทุกข์นะเจริญสุขนะตลอดวันสารนะให้สุขนะฉันแลจนกายแก่ลงไปชรานี่สุขนะวัดนะท่านนาอายุครบจำนวนนะให้สุขทางโลกนั้นสุขทางธรรมนะให้สุขนะเป็นน้ำนะเอาสุขเป็นนวลนะให้สุขนะชาตินี้เอาโยมมีครบถ้วนนะเอาสุขนะชาติหน้าล้วนให้โยมเลิศนะวิไลนะพลังนะกำลังนะให้ตั้งมัน
ลองไปลองไป
พละนะกำลังนะให้ตั้งมั่นนะเอากันนะ นั้นนะให้สุขนะขีนะให้โยมโชคดีนะอายุยืนนะอย่าเจ็บนะอย่าจนนะกันนะทุกคนนะนะโยมจ๋าอยากจะแข็งแรงนะต้องทำบุญนั้นมาเอาว่าคุณโยมจ๋านะจะสุขใจนะก็จะได้รวยอย่าเอากันนะทุกคนนะอย่ายากจนกันเลยโยมจ๋านะให้พรโยมมานะก็พอสมควรนะขอจบพรก่อนนะจ๊ะโยมจ๋าให้โยมโชคดีโชคดีสุขีสุขีกันทุกทุกค
นะครับอย่าลืม
น
เดี๋ยวอย่าลืมแล้วเติม
จบ
เขาบอกว่าที่ติดพุ่มนั้นเป็นของสภาครู
ครับ
ถ้ามาอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็เป็นของพระคร
เอาสูตางค์ใส่ตู้
ครับ
ตามนั้น
นะครับเอาสตางค์ใส่ตู้
ตามนั้น
อนุโมทนาคณะสงฆ์ของอำเภอแก่งกระจานในนามของประธานสภาครูสอนพระปริยัติธรรม
เริ่ม ช่วย นะครับปรากฏที่เป็นเจ้าแม่จ๋า นะครับเป็นเจ้าโพทอง
ขอบคุณโยมญาติทุกท่านทุกคนที่
นะครับแล้วก็จะไปรับโพเงินโพทองโพรับรองตรัสรู้
ได้มาช่วยกันสนับสนุนกิจการงานพระศาสนา
นะครับภายเสร็จแล้วเอาสตางค์ใกล้จะตรัสรู้ก็ไปติดผ้าป่า
ในการเทศนาเทศมหาชาติเวสสันดรชาดกซึ่งเป็นงาน ที่คณะสงฆ์อำเภอแก่งกระจานจะต้องรับผิดชอบ
ลอยฟ้า นะครับติดผ้าป่าลอยฟ้า
ขอบคุณอนุโมทนากับคณะปี่พาทย์ทั้งหลาย
นะครับที่โพเงินโพทอง นะครับ
ไม่รู้มาจากไหน
นี่
ไม่ได้คุยกันมาก่อนจะ
เอาขอบเกิดไหมขอบเกิดถอดรองเท้านะครับ
ฮะ ทหารใหญ่
ถอดรองเท้า
ทหารใหญ่
นะโพเงินโพทองเข้าไป
อ๋อเป็นญาติกับหลวงพ่อก็คงจะมาช่วยฟรีไม่คิดกระตัง
เข้าประตูคุณ นะครับนี่เข้าประตูคุณก่อนนะเดี๋ยวอย่าลืมนะ
เดี๋ยวใจบุญนะกันละกันขอบคุณนะโยมนะ
นะครับ
อันละ
โพเงินโพทองโพพระตรัสรู้โพพ่อโพแม่
ที่ช่วยสนับสนุนประคับประคองกันซึ่งกันและกัน อะไรที่เป็นสาระก็ขอให้โยมเก็บไว้
นะครับวันนี้มาช่วย เอาสาธุนะลูกนะ
อะไรที่มันนอกเหนือจากนั้นก็ขอให้โยมคิดไว้ว่าฟังเป็นธรรมะบันเทิงกันแล้วกัน
สาธุอย่าลืมนะโยม โอ้เดี๋ยว
จริงๆแล้ว2 วันที่ผ่านมา
มาแล้ว นะครับ
งานคงจะจบในวันนี้
นะนี่นะที่จะสู้
นั้นขอโยมญาติทั้งหลายทั้งปวงที่มีส่วนร่วมช่วยกันตั้งแต่ต้นจนถึงวันนี้
นะครับ น่าชื่นใจ นะครับเอาเสียบนี่ลูกเสียบเสียบนี่ลูก
ขอโยมโชคดีกันหมดทุกคนเด้อโยมเด้อดังอาตมาภาพ
อันนี้เสียบ นะครับลูกผีไปปักตรงนู้นนะลูก
ได้แสดงพระธรรมเทศนามา2 วันตั้งแต่1จนกันที่1จนถึงกันที่13นครกัน
นะครับเอามองเอาหัว
ครบจบกระบวน 1,000 ถาสมควรแก่กาลเวลา
เสียปวดหัว นะ
จึงขอสมมุติยุติลงไว้แต่เพียงนี้เอวังก็มีด้วยประกาศฉ
เดี๋ยว ผี คนเสียบตรงนี้นี่มาก่อนเสียบมา มาท่านลงเสียบลุงดิ
นี้
สาธุสาธุ
นะ